สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาครับเช่นเคยครับวันนี้มีรถมาใหม่อีกหนึ่ง generation ครับกับ Honda HRV ครับวันนี้มีลูกค้าใจดีครับหนึ่งท่านออกศูนย์แล้วก็มาจัดเลยครับกับชุดล้อยางนะครับก็เดี๋ยวก่อนไปรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆแล้วก็แนวทางการแต่งรถเช่นเคยฮะก็วันนี้ฮะผมอยู่กับเจ้า HRV นะฮะ generation ที่สองนะครับกับสี Meteoroid Grey ไม่รู้ผมออกเสียงถูกปะนะก็เรียกยากนิดนึงฮะเป็นสีเทาแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นรุ่น
Okay.
อี แอล นะครับตัวนี้ อี แอล ราคาอยู่ที่ประมาณล้านเศษเศษล้านนิดๆนะฮะบวกหน่อยๆที่เป็นตัวรองรองกว่านี้ถูกกว่านี้ก็ประมาณ เก้าแสน ปลายๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะอยู่ที่ล้านล้านแสนมันต่างกันแสนหนึ่งฮะแต่ละรุ่นนะครับที่ผมศึกษามานะครับก็ตัวนี้ผมชอบมากครับหลักๆคือหน้าหล่อหน้าหล่อขึ้นแล้วก็ฐานล้อกว้างขึ้นนะฮะเดิมๆลูกค้าคันนี้บอกว่า ล้อเดิมเนี่ยมันไม่ถูกใจครับมันดูหุบไปนะครับแล้วก็ล้อเล็กซึ่งล้อเดิมคันนี้ที่โรงงานให้มาเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับของใหม่นะครับลูกค้าคันนี้เลือกเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับอ่ะมาดูครับวันนี้ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย G-Force นะครับเป็นตัวล้อชิ้นเดียวนะครับ Flowforming เป็นล้อเบาน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า GF ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม นะฮะรหัสนะครับตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำเป็นดำด้านนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวยางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็น Yokohama G ศูนย์ ห้าหก นะครับขนาดยางที่ใช้ใส่ก็จะเป็น สอง สอง ห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับตัวนี้
Okay.
ส่วนความสูงระยะเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับเพราะด้วยตัวฐานรถตัวนี้เองเนี่ยเดิมๆก็สูงอยู่แล้วลูกค้าคันนี้อยากได้โหลดเพิ่มนะครับก็ เดี๋ยวรอนิดนึงอดใจนิดนึงครับกับชุดโช้คสตัดนะครับก็รอนิดนึงนะฮะ กำลัง กำลังจะมีผลิตออกมานะครับ ก็ดูหล่อมะมุมนี้
หน้าหล่อมาก
หน้าหล่อ ล้อไม่ล้นนะกำลังดีเนาะ กำลังสวย นะครับ ตัวนี้ออฟเซ็ตก็สิบแปดกว้าง แปดจุดห้า ออฟเซ็ต สามสิบห้า ครับก็ทรงปกติเลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวไปลองไปลองวิ่งกันดีกว่าไปดูว่าช่วงล่างดีไหม เรามาลองดูขุมพลัง อี เอช อี วี กัน แล้วลองดูช่วงล่างด้วยต้องบอกก่อนครับวัน ผมเองยังไม่เคยลองครับวันนี้มีลูกค้ามาหนึ่งท่านใจดีก็ขอบคุณมากๆครับที่มาให้ร้าน Auto Glam เรารีวิวนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยววันนี้อ่ะให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยว่า feeling มันเป็นยังไงครับกับโช้คเดิมนะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะช่วงล่างถือว่าดีเลย นุ่มเนาะนุ่มหนึบ
นุ่ม
ก็สำหรับถ้าผมให้ผมแบบ อธิบายเรื่องช่วงล่างนี้จะบอกเลยว่าเจ้าตัว HRV ตัวนี้ถือว่าให้ช่วงล่างมาดีครับ นุ่มนวลแล้วก็เก็บรอยต่อได้ดีด้วยนะ แต่จะมีอย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือโหลด ถ้าไม่งั้นก็อาจจะต้องยอมเสียเงินนะครับ โหลดอีกหนึ่งชุดนะครับ กับชุดโช้ค ก็อดใจรออีกนิดนึงครับ ก็จะมีแบรนด์ที่ทำเลยก็จะมีของ เอ่อ น่าจะมี Silver นะครับ แล้วก็มี H-Drive มี Tein นะครับ ที่กำลังจะทำอยู่นะฮะ ก็สำหรับใครที่มองหาหรือขับรถรุ่นนี้อยู่นะครับ New HRV นะฮะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะกระแสดีแหละ เห็นคนออกเยอะมากเลย แล้วก็ตัวรูปลักษณ์เองหน้าตาก็หล่อ แล้วก็ feeling ก็ดีราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สำหรับผมเองก็ชอบนะ แต่ไม่เหมาะไม่น่าจะเหมาะกับตัวผม <laughs> เพราะว่า
ต้องเข้าป่าเท่านั้น
เออมันมันรถผมชอบรถ โฟร์วินนะ ก็ feeling โอเค ถือว่าผ่านครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่สนใจจะออกรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ กับ New HRV ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะนะครับร้าน Auto Glam ก็มีมาให้หนึ่งรับชมกับสีเทานะครับล้อ สิบแปด นะครับ ทรงยังไม่โหลด เดี๋ยวรอโหลดก็เดี๋ยวมีคันไหนมาให้เราก็จะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากเหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดไลค์ก็ได้ครับ กดไปเลยครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันครับ มีอะไรเด็ดๆพามาให้ชมอีกสำหรับวันนี้ก็ลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ